สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจากกินราดหน้านำกัน วันนี้ซื้อราดหน้ามามื้อนี้เพื่อสิได้กินยานะพี่น้อง มื้อนี้บ่สำบาย อายุหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะต้องดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ โดนฝนโดนหยังนะตอนกลับบ้านพี่น้อง อันบ่อยโพดอะนะ <laughs> แทบจะทุกมื้อแหม โอ้ยตายแล้ว <coughs> จักไอจัก สารพัดดีนะแม่นี่ฉีดวัคซีนนั่นไข้หวัดใหญ่แล้ว 2 มื้อแล้วยังแบบซื้อยามากินจนแบบ ก็เลยซื้อ ราดหน้าร้อนๆมากินเพื่อกินยาก็ได้ ยาประจำน่ะกินแล้วพี่น้องกินมาแต่ห้อง ก็เลยมากินอยู่พี่เพื่อกินยา ห่อยาห่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งโลด ยาประจำก็บ่แห้งแล้ว ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้าเด้อมาเด้อกินราดหน้านำแม่นี่ เป่าเบิ่งทรงผมโลด ยองส่ำใดย่างมาพี่น้อง <coughs> โอ๊ย เป็นบ่ส่วงบ่โล่งเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลเจ้าของก็คน มาทำงานคือเก่าหน้าที่เนาะพี่น้องคันบ่ไหวอีหลีก็จั่งสิหยุดน่ะนะพี่น้องแต่จริงๆแล้วก็ บ่อยากหยุดเพราะหยังหมอมันบ่หลายคนอยู่เนี่ย หมอบ่หลายคนจ้ะก็เลยต้อง <coughs> แจ่ม โทรศัพท์นี่เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน เนาะพี่น้อง มันเป็นหยังจั่งขึ้นคำว่าบันทึกจั่งซี้ เครื่องนั้นก็บ่ค่อยโอเคพี่น้อง มื้อเช้าตั้งแต่ก็เฮ็ดขนมจีนมื้อแลงจั่งสิไปกิน จริงแล้วเลิกงานไปจริงๆเขาบ่อยากให้กินนะพี่น้องสำหรับคนที่ควบคุมอาหาร ไม่ได้ต้องควบคุมอาหารนำ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ณีแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ณีนะ อาจจะบ่เรียบร้อยปานใดพี่น้องเพราะว่าหยัง บางครั้งแม่ณีบ่ค่อยมีเวลาแต่ทำงาน ก็เลยต้องแบบว่า อื้อฮือ เบิ่งเด้อพี่น้องมานี่ <coughs> จะตัดอยู่จั่งซี้เด้พี่น้อง เออ แปลกเนาะพี่น้องนะ แต่สิติดลิขสิทธิ์ซะเพิ่นฟังอิหยังบ่ข้างใน เป็นร้อนๆ ให้มันโล่งเนาะพี่น้อง แม่นี่กินหยังก็แซ่บพี่น้อง แต่ว่ามันได้ควบคุมอาหารซื่อๆ ก็เลยต้องกินนิดๆหน่อยๆนะพี่น้อง ถามว่าแซ่บบ่แซ่บเบิดซุอย่าง <laughs> โพดเนาะพี่น้อง <coughs> มื้อใดบ่มีคลิปส่งพี่น้องแม่นีก็ต้องฟ้าวมา ถ่ายนำทาง บ่รู้สิเฮ็ดคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่ง สิเฮ็ดกับข้าว ก็เฮ็ดได้เฮ็ดนั่งกินน่ะ แต่ว่ามันก็บ่มีเวลาขนาดนั้นนะพี่น้อง เพราะว่าแม่ต้องทำงานเนาะ แล้วก็บ่ค่อยได้กินปานใดจั่งซี้นะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ กด Subscribe ให้แม่นี เมื่อแม่พี่น้อง จะได้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องคือเก่านั่นล่ะ เฮ็ดเก่งๆคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดมีโอกาสก็ได้ไปเบิ่งได้ไปเยี่ยมบ้านหมู่นะพี่น้อง มีเวลาเนาะพี่น้อง เพราะว่าแม่นีทำงานเงินเดือนแหมพี่น้อง บ่แม่นสิเล่นได้ตลอดจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ต้องมีความเกรงใจเพิ่นเนาะ เรื่องของเรื่อง หยังมันคือฟ้าวมายามเช้า เข้างานเป็นเวลา โอ๊ย ขอโทษขออภัย นะ <coughs> แปลกจังเลย โทรศัพท์เครื่องนี้ อะไรก็เป็นในเสือเฉยเลยนะ เบิ่งเด้อ เผือก อื้อหือ ขอโทษขออภัยเด้อ บ่สุภาพพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแม่นีแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ นะพี่น้องเนาะ ที่มาเบิ่งให้แม่นีเด้อจ้าเด้อ มารายงานตัวมื้อนี้ มาเฮ็ดงานอยู่แต่ว่าบ่ค่อยสำบาย สองมื้อแล้วพี่น้อง คันบ่ดีขึ้นมื้ออื่นสิได้ไปหาหมออีก มันยากเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่ามาแล้วก็ได้ เอาจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ซุคน ให้ดูแลสุขภาพเนาะพี่น้อง แม่นีเนาะ ออกกำลังกายทุกมื้อพี่น้อง ยามมื้อเช้าอะ ยามมื้อคืนกลับไปก่อนนอนก่อนอาบน้ำแม่นีก็ออก เพราะซั่นคักกว่านี้อีก นี่นานๆ เป็นครั้งหนึ่งแม่นี จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ซุคนจ้ะ ออกกำลังกาย กินอาหารก็ควบคู่ไปด้วยนะพี่น้อง คันซั้นมันก็จะบ่โอเคเด้ร่างกาย ลำพังที่สิออกกำลังกายหรือกินยาซ่อยจั่งซี้ก็บ่ดี ต้องออกกำลังกายนำพี่น้อง ร่างกายเรามันถึงจะโอเค มันไม่ได้เฮ็ดงานนวด ต้องออกกำลังซุมื้ออยู่แล้ว แต่มันก็บ่แม่นท่าที่เขาต้องให้ออกกำลังกายพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมนะจ๊ะเด้อ ดูแลสุขภาพกัน ช่วงนี้อากาศแปรปรวน บ๊ายบาย เลิฟๆ สวัสดีจ้า